สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว Racing Meter ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม เพราะว่ายังมีส่วนอื่นๆอีกที่เราต้องรู้กันนะครับ อันนี้เข้าแอป Talk นะครับ แล้วก็รอให้สัญญาณเชื่อมต่อก่อนนะครับ นี่ครับ ความสะดวกของตัว ELM327 นะครับ ก็คือนี่เลย พอเราเชื่อมต่อไว้แล้วนะครับ เมื่อ เรา เปิดมาใหม่เนี่ย ตัวแอปจะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แล้วก็เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือใช้งานตัวแอป Talk ได้เรียบร้อยแล้ว แต่ที่เรามาดูกันก็คือตัวนี้ครับ Racing Meter นะครับ ตัวนี้ กดเข้ามาครับ ตัวนี้ หน้าแรกจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ EP นี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการเปลี่ยน จุดต่างๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เนี่ย เราจะไม่เอาแล้ว เราจะเอาออกนะครับ ก็วิธีก็คือตัวนี้ครับ GUI Editor นะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วมันจะขึ้นแถบด้านบนขึ้นมาเห็นไหมครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ สังเกตว่ามันจะกระพริบนะครับ เราต้องการทำอะไร จะลดไซส์ไหมนี่ครับ หรือเพิ่มไซส์ หรือว่าจะลบออกนี่ครับ ลบปึ๊บ พอลบออกแล้วจะเพิ่มอะไรดีให้ add ตรงนี้นะครับ นี่ ครับ มันก็จะมีบอกว่าเราจะเอาอะไรดี อันแรกเป็นเวลาในการเคลื่อนที่รถนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างเช่น quarter mile วัด0ถึง60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันที่2เป็นน้ำมันครับ อันที่3เนี่ยเป็นเกี่ยวกับ temperature ก็คืออุณหภูมิต่างๆของรถนะครับ เราจะเพิ่มอะไรดี อันที่4ครับเป็นอื่นๆ ก็อาจจะมีส่วนอื่นๆที่เราต้องการเราเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะมีเป็นนาฬิกาเป็น Air Fuel Ratio เป็น Braking Status นะครับ แล้วก็มีพวก Engine Load Engine Load and Turbo Boost นะครับเดี๋ยวลองกดอันนี้นะครับ อ๋อ อันนี้มันซ้ำกันอยู่แล้วนะครับ นี้เราไม่เอา แล้วเพิ่มใหม่ครับ Add เหมือนเดิมนะครับ Alter แล้วก็ เราเอาเป็นเมื่อกี้เกียร์ที่เราลบไปแล้วนะครับ อันนี้ เราจะเอาเป็นengine torque นะครับ นี่ปึ๊บพอมันเลื่อนเราก็เลื่อนมานะครับ จะขยายไหมขยายครับ กดบวกไป นี่ครับ เห็นว่างอยู่ครับ เพิ่มไปอีก เอาเป็น power แล้วกันนะครับ นี่แรงม้า กดเพิ่มไซส์ครับ จะวางคู่กันก็ได้ แต่ตัวนี้เราจะลบ ให้ขนาดเท่ากันนะครับ นี่ครับ ก็ได้2ตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ พอได้แล้วเนี่ยให้เรากดเซฟปุ๊บ นี่ครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีก2ตัวครับ ถ้าเราเพิ่มก็กดค้างครับ เหมือนเดิม UGI Editor นะครับ เสร็จแล้ว add เหมือนเดิม คราวนี้ลองเป็นอุณหภูมินะครับ เอาเป็นin tank temp แล้วกัน นี่ครับ ขยายหน่อยก็บอกนะครับ เพิ่มไซส์ ก็กดเซฟครับ ปึ๊บ นี่ครับ มาดูอันที่2นะครับ หน้าที่2ก็เหมือนกันครับ ทำเหมือนกันเลย เราจะลบตัวไหนเพิ่มตัวไหนก็ทำได้หมดเลยนะครับ หน้าที่3ครับตัวนี้ นี่ โอเคครับ EP นี้ก็ฝากไว้ด้วยเกี่ยวกับตัวเพิ่มลดเกจภายใน Racing Meter นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ